สวัสดีค่ะดีมจาก Good and Rich นะคะ วันนี้ดีมมาเตรียมส่งรถไฟฟ้าให้กับลูกค้าสามคันค่ะลูกค้าซื้อรถครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะที่ลูกค้าจะเปลี่ยนรถทั้งโรงงาน ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อรถกับเรานะคะ บริษัท Good and Rich บริษัทของเราเข้าร่วมโครงการ Green Industry นะคะหรืออุตสาหกรรมสีเขียว แล้วก็โครงการ อี เอส จี ค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อรถไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะลดกลิ่น ลดเสียง ลดมลพิษ และประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
ว่าทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจซื้อรถกับทางเราครับ
Forklift ไฟฟ้านะก็เห็นว่า
ครับ
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ราคาดีครับบริการถูกใจใช่เลย
ครับ
บริการดีครับ มีการดูแลหลังการขายดีครับ
ก็ทางผู้บริหารก็ตัดสินใจครั้งนี้ก็ซื้อทั้งหมดสามคัน
ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจซื้อรถกับ Good and Rich นะคะ ติดต่อได้ที่ข้อมูลด้านล่างได้เลยค่ะ